ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีเด้อครับ สวัสดีครับ มาเปิดคลิปที่ไกลครับวันนี้ มาเที่ยวบึงฉวางนะครับ ไกลครับ มาเที่ยวบึงฉวางนะครับ พาพี่พาน้องมาเด้อ มาเที่ยว มาเบิ่งความสวยงามครับ นานๆจะได้มาทีนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเบิ่งนี่ครับ ที่นี่บึงฉวางครับ นี่แหละเขตติดต่อชัยนาทนะครับ นี่สุพรรณบุรีเขตติดต่อเลยครับ ของชัยนาททักสบายดีครับ อืม สวยงามครับ สวยงาม สวยงามมากทีเดียวครับ คนมาเยอะมากเลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เคยมาตั้งแต่นู้นสมัยสิบปีแล้วครับ ครั้งแรกมาตอนทำใหม่นั่นแหละ นี่ครั้งที่สองครับ พัฒนาไปเยอะครับ พัฒนาเยอะมาก คนมาเยอะทีเดียวครับ มาเที่ยวกันเยอะครับ เลยเอาความสวยความงามของบึงนี่แหละครับ ฉวางข้างในจะมีไอ้นี่ปลาฉลามอยู่ข้างในนะครับ ฉลามอยู่ใน เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเข้าไปดูข้างในนะครับ เนี่ยบึงฉวาง สุพรรณบุรีครับ เนื้อที่เยอะครับ กว้างขวางมากเลยครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาครับ แม่น้ำรอบๆเลยครับ จะมีสวนโอสัตว์สวนอะไรสัตว์เยอะเลยครับ มีฟาร์มจระเข้ด้วยครับตรงนี้ มีจระเข้ด้วย อืม อืม มันจะอยู่ข้างในนะครับ สวยงามครับ ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าใครอยากจะมามา มาดูมาชมด้วยนะครับ ที่นี่สวยงามมากครับ บึงฉวางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ขับรถจากกรุงเทพมาก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงครับ มีรีสงรีสอร์ทมีอะไรครบวงจรเลยครับ ที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ อืม ล้อมรอบด้วยบึงนะครับ เป็นบึงแม่น้ำเนี่ย ชื่อบึง บึงฉวางครับพี่น้อง ครับ อืม คนเยอะครับนี่ทางเข้าครับ ทางเข้าจะเป็นลงไปกลางบึงนู่นแหละครับ มีสะพานนะครับ สะพานเดินไปนะครับ จะมีอุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์แก้วนะครับ อุโมงค์แก้วที่ปลาฉลามอยู่ข้างในนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวครับ ครับ สวยครับ ร่มรื่นครับพี่น้อง ร่มรื่นมากครับ ร่มรื่นทีเดียวเลยครับ อืม คนหลายเป็นพิเศษเลยครับ เพราะวันหยุดครับ คนเยอะมาก เยอะจริงๆครับ คนมามุ่งหน้ามาที่นี่หมดเลยครับ ที่จอดรถ พอมีครับ คนที่มาก่อนเขาก็กลับครับ อืม อืม
นั่นไงนั่นน่ะ แต่งใส่ ตัวเป็นนางฟ้าแต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายรูปนั่น
ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ
ถึงห้าสิบบาทค่ะ และสำหรับท่านที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบปีขึ้นไปนะคะสามารถเข้าชม
นี่ครับ ใหญ่จริงๆครับ ยอมรับว่าใหญ่ยาวมากเลยครับ นู่นน่ะ กว้าง เป็นแม่น้ำนะครับ อืม
ของแม่กินกับพี่
เออ ครับ
โอ้ยแม่เดี๋ยว เสียดายนะพี่จิ๋มเพิ่นฉีกแล้วปั๊บปั๊บ
คนเยอะครับ คนเยอะมากเลย นะ คนที่เข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วก็มาใหม่นะครับ
ถ่ายรูปอะ ถ่ายรูปดีพี่
อืม
โอ้ยฟันกับบ่ ครับขอบคุณครับ
เจมส์
เอาถ่ายให้ตาติ๋มถ่ายอีกหน่อยติ้ม
ระวัง อือฮึ เด็กกลัวแล้ว
หัวใจก็
นี่ครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ
บอกว่าหันหน้ามา ยืนดีๆหันหน้า โอ้ยไม่ได้หันไว้
หันหน้ามาหันหน้ามา เต็มหันหน้ามา เต็ม เต็มหันหน้ามาเออ เออ หรือเด็กเด็กดื้อครับเด็กดื้อ เด็กดื้อเล่นกับตัวอะไรติมตัวอะไรอ่ะ เขาเรียกตัวอะไร ฮะ เหรอ ปลาอะไรนะ ครับ คลิปนี้ครับ จบลงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามเด้อครับผม